เอาพื้นที่กันให้เห็นกันนะครับ แล้วก็เพราะว่าพื้นที่ของโพทะเลเองเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำยมนะครับแบ่ง พื้นที่เทศบาลเป็นสองฝั่งนะครับมีลำน้ำสาขาด้านฝั่งตะวันตกนั่นก็คือห้วยชันกับปากลังนะครับสองอันนะครับมาบรรจบแม่น้ำยมนะครับ น้ำไหลจากเหนือที่ลงใต้นะแล้วก็พื้นที่ การใช้งานพื้นประโยชน์พื้นที่ก็เกือบจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมน้อยมากแล้วนะครับก็เป็นพื้นที่อาศัยกับแหล่งพาณิชยกรรมนะครับก็เป็นเทศบาลถึงที่เหลือเป็นที่เกษตรกรรมด้านชายชายขอบขอบนะครับ การไหลจากแม่น้ำยมก็คือที่เหนือลงใต้นะครับแล้วก็มีห้วยสาขาห้วยชันกับปากลางมาบรรจบด้านตะวันตกนะครับ อันนี้ผมผ่านไปเลยแล้วกันนะครับเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับทั้งน้ำฝนน้ำท่านะครับ อ่าครับ ก็มาเรียงต้นย้อนนิดนึงอันนี้เห็นว่าเหตุการณ์รุนแรงนะครับที่เราเรียงลำดับเนี่ยเราพบว่าคือปี55นะครับ รวมถึง54ด้วยนะครับก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ของเขานะครับเราคิดว่า ค่าที่เราใช้ก็คือล้อตามเดิมที่กรมโยธาไปก่อสร้างไว้คือรองรับได้ถึงปี55นะครับก็คือคาบที่ประมาณทัก27ปีน่าจะรองรับอยู่นะครับผ่านไปเลยครับ
แต่ปีเจ็ดต้องเข้าไปดูไหมไอ้แม่น้ำน่านนะ
น้ำน่านมันยังมาไม่ถึงเลยครับน้ำครับแต่คิดว่าคงไม่มีแล้วเพราะว่าตอนนี้เขื่อนก็เก็บหมดนะครับยกเว้นนะครับซวยจริงๆคือตอนนี้สิริกิติ์ก็เก็บมาเต็มเต็มเหยียดแล้วถ้าพายุ
อืม ก็เหลือนิดเดียวถูกไหม
แก๊ปมันเหลือที่เดียวเองครับถ้าฝนพายุใหญ่มาก็พื้นที่นี้อาจจะเสี่ยงแต่ตอนนี้ดูสภาพแล้วเนี่ย ฝนน่าจะหนีลงทางภาคกลางภาคใต้แล้วครับนะครับ
อืม
ก็ ภาพโมเดลผมขอพูดเองเลยกันนะครับจะได้เร็วขึ้นนะครับก็เราลองปรับปรุงแล้วก็คิดว่า ศักยภาพของลำน้ำเนี่ยคงจะได้มากมากขึ้นนะครับจาก 400 ถึง 600 ก็เป็น 700 ถึงเกือบพันนะครับก็ดีขึ้นเยอะนะครับ โดยที่บอกไปเราพยายามล้อ กับเขื่อนเดิมที่ทางกรมโยธาไปก่อสร้างไว้นะครับแต่ว่ามันยังมีจุดฟันหลออีกหลายจุดนะครับแล้วก็ไปเติมให้มันเต็มตลอดทั้งพื้นที่เทศบาลนะครับ ก็คิดว่าพื้นที่ป้องกันของเราเนี่ยเราอาศัย ริมแม่น้ำยมนะครับถนนด้านหลังของเทศบาลเนี่ยเป็นแนวปิดล้อมเป็นโพเดอร์นะครับเราก็คิดว่าพอเราทำแล้วเนี่ยเราใช้พื้นที่ป้องกันน้ำท่วมเป็นรูปทางขวาเนี่ยเป็นสีขาวคือแทบจะมีโอกาสเกิดน้ำท่วมในพื้นที่
เอาแล้วแดงคืออะไรแดงยังมีอยู่เหรอ
เราแล้ว นั่นคือนอกเขตแล้วครับ
นอกเขตเหรอก็ท่วมถูกไหมอันนี้2
แต่ว่า
ปีนะถูกไหมแดงเนี่ยคือสองปี
ไม่ครับอันนี้เป็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นน้ำท่วมครับเรียงตั้งแต่2 ถึง 100เลยครับ
นั่นแหละสิแสดงว่าถ้าเราทำของเราแล้วเนี่ยไอ้โดยรอบ
ครับ
ก็ยังท่วมอยู่ถูกไหม
รอบรอบถึงท่วมอยู่ครับ
เพราะว่าเป็น พื้นที่เกษตรหรือว่ายังไง
ใช่ครับเกษตรเกษตรครับ
น้ำมันบ่าเข้าไปตรงนั้นได้
ก็คือตอนนี้เราพยายามอาศัยไอ้เส้นแนวถนนเนี่ยด้านขวาด้านซ้ายก็ได้ครับด้านซ้ายเป็นสีส้มเนี่ยเป็นแนวคันป้องกันเราพยายามกันให้อยู่นะครับแล้วก็ด้าน
โอ้แสดงว่าพวกนี้สองปีนี่ท่วมหมดแล้วเหรอเนี่ยโดยรอบโพทะเลเนี่ยนะ
ครับมันเป็นที่นาเกือบทั้งหมดแล้วครับ
เหรอ
ครับ แล้วด้านขวาก็ใช้ถนนเหมือนกันนะครับก็จะล้ำออกนอกเขตเทศบาลนิดหน่อยแล้วก็บางส่วนก็จะเสียพื้นที่เทศบาลนิดหน่อยนะครับตามแนวถนนมาปิดล้อมจนถึงแม่น้ำยมนะครับ ก็คิดว่าน่าพื้นที่ป้องกันได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ นะครับ ลงไปถึง100 ปีเลยไหม ครับ100 ปีนะตัวทีผมพูดตัวเลขผิดก็คือล้อของเดิมที่ทางเทศบาลทำกรมโยธาไปทำไว้แล้วเพียงเราไปเติมฟันหลอนะครับแล้วก็สร้างพื้นที่ปิดล้อมเท่านั้นเองนะครับ
ไอ้100 ปีเนี่ยเป็นข้อมูลเดิมไหมตั้งแต่ทำครั้งก่อนรู้ไหมหรืออัปเดตปัจจุบัน ภาพปัจจุบัน
อัปเดตถึงปัจจุบันแต่ว่า
1.5
ปีนี้มันทางโซนนี้มันยังไม่เยอะครับ ครับมันก็เลยค่ามันไม่กระดกไม่เปลี่ยนแปลงแล้วครับ
อืม
ต่อนะครับ ไปอันนี้เป็นระบบท่อระบายน้ำนะก็จะมีทั้งระบบท่อแล้วก็รางระบายน้ำพันเล็กนะครับตลอดทั้งพื้นที่ก็ปัญหาฝนตกในพื้นที่ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ผ่านไปเลยครับ รูปแบบของเขื่อนนะครับเราจะพบว่าเขื่อนเดิมเนี่ย ฝั่งตะวันตกเนี่ยมีอยู่นิดหน่อยนะมีไม่เยอะนะครับเราก็จะไปเติมให้มันเต็มทั้งหมดนะครับส่วนฝั่งตะวันออกเนี่ยมีเหมือนกันเกือบครบ แต่มันยังปิดล้อมไม่ได้เพราะว่ามันมีแต่เขื่อนนะพอเวลาน้ำมันพ้นแนวเขื่อนนี่มันก็จะอ้อมตลบหลังเข้ามาแทนนะครับเราก็สร้างแนวปิดล้อมด้านหลังแทนนะครับ ต่อไปครับ ในพื้นที่น้ำท่วมนะครับอย่างที่บอกไปเนี่ยเขามีเขื่อนก็จริงแต่ว่าน้ำมันอ้อมหลังมามันเกิดน้ำท่วมขึ้นมาแทนนะครับเราก็ไปสร้างพื้นที่ปิดล้อมนั่นเองนะครับ นะ อย่างที่บอกไปนะฝั่งตะวันตกนะครับ เราสร้างเส้นสีน้ำเงินนะครับเป็นเส้นใหม่ขึ้นมาตลอดแนวนะครับโดยที่ครั้งแรกเราเสนอแค่ไม่ถึงตรงนี้เราก็ไปเพิ่มตามที่เทศบาลร้องขอให้มันมีแนวใหม่นะครับ แล้วก็ใช้ถนนเส้นสีเหลืองนะครับ เป็นแนวคันนะครับป้องกันน้ำท่วมด้านหลังนะครับก็จะได้พื้นที่ปิดล้อมฝั่งตะวันตกนะครับรวมถึงการปรับปรุงคลองทั้งสองคลองคือห้วยชันกับปากลังนะครับเพื่อให้น้ำมันไม่ล้นผ่านมาทางคลองเช่นกันก็คือปรับปรุงแนวริมคลองด้วยนะครับรวมถึง สถานีสูบเดิมประตูน้ำเดิมนะครับ ที่อยู่ของริมคลองทั้งสองคลองนั้นนะมีปัญหาเรื่องเสียหายเนี่ยแต่ตอนนี้เราคิดว่าเราทำแม้ว่าถ้าอนาคตกรมมีโครงการมีเงินมาปรับปรุงก่อนก็ค่อยยกเลิกในทีหลังนะครับส่วนฝั่งตะวันออกนะครับ ก็ไปต่อเติมในเส้นสีม่วงนะครับ ริมแม่น้ำนะครับ ในส่วนที่มีปัญหาอยู่ยังไม่ครบรอบนะครับก็ริมแม่น้ำเพิ่มนิดหน่อยแล้วก็รวมถึงถนนเส้นสีเหลืองเป็นแนวคันปิดล้อมด้านหลังทั้งหมดนะครับก็จะได้พื้นที่ปิดล้อมนะแล้วก็ป้องกันได้ทั้งหมดนะครับ
ไอ้สีเหลืองนี่ยกเท่าไหร่ไม่รู้นะ ถนนเนี่ย
ไม่เยอะครับบางส่วนก็กันอยู่อยู่แล้วครับ
อืม
เดี๋ยวเราผล survey นิดนึงก่อนนะครับ ครับ
เอ้นี่ตกลงแม่น้ำของเรานี่แม่น้ำยมนะ
ยมครับยม
ยมเหรอ
ครับ
ของทะเลยม
ยมครับ พิจิตรมีทั้งยมทั้งนาคนะครับแต่แล้วแต่เมืองครับ
ผมเข้าใจว่าเป็นหน้าแน่นอน
ครับ
อืม
อันนี้ยมครับ
โอเค ก็แค่นิดเดียวแม่น้ำยมเนี่ย
ครับช่วงนี้ก็แคบอยู่ครับ ก็เป็นรูปแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปก่อนและหลังอันนี้จุดที่ฝั่งที่เราเห็นด้านนู้นคือฝั่งตะวันตกนะครับเป็นโรงสีเดิมนะครับของเดิมเนี่ยกรมไปสร้างอ้อมไว้ด้านหลังแล้วเขาก็อยากให้มีพื้นที่ปิดล้อมริมแม่น้ำเลยแล้วก็มาปิด ล้อมโรงสีเลยนะครับ ลงเรื่อยนะครับตัวเทียบ อันนี้แต่ฝั่งตะวันตกที่ยังไม่ครบนะครับ ฝั่งตะวันออกเนี่ยเราเห็นว่ามีแล้วนะครับ หลังเทศบาลเราเองนะครับ ครับ ฝั่งตะวันตกนะครับ อันนี้ฝั่งตะวันออกด้านเหนือแล้วนะครับ เราไปปิดล้อมเพื่อสร้างแนวโพเดอร์ให้ได้นะครับ อันนี้จะนอกเขตเทศบาลหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือปิดล้อมด้านใต้แล้วนะครับเราฝั่งตะวันออกนะครับ อันนี้ก็
ถนนของใครไม่รู้นะ ถนนที่ทำสีเหลือง
ถนน ที่แน่เป็นของเทศบาลอยู่มั้งครับ
ไม่มีทชมีไหม
มันเป็นเส้นนอกครับ อันนี้เป็นเขตเทศบาลอยู่ครับ ครับ ก็รวมๆก็ประมาณ 430 ล้านนะครับ <coughs> แล้วก็มาวิเคราะห์ด้านเศรษฐศาสตร์ก็คิดว่า ก็มีความเหมาะสมนะครับ ค่า <coughs> net present ค่าหักลบมันก็ยังมีผลที่มากกว่า1นะครับ BC ก็มากกว่า1นะครับ EIR ไปถึง 20% ก็คุ้มนะครับในการลงทุนนะครับ ครับ ในส่วนของโพทะเลจะมีเพียงเท่านี้ครับ
ครับ ขอเชิญเทศบาลโพทะเลนะครับผม ให้ความเห็นที่ที่ปรึกษานำเสนอได้นะครับ
ครับ ผมนายกเทศมนตรีตำบลโพทะเลนะครับ จากที่ทางบริษัทเนี่ยเดิมทีที่ได้มา พูดคุยแล้วก็ปรับ แล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของ เขื่อนกันตลิ่งนะครับ จากที่ได้มองเห็นในภาพรวมนะครับ ตอนนี้ณวินาทีนี้นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ก็คือ พื้นที่รอบข้างทั้งหมดเลยของเขตเทศบาลตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้วครับ ตอนนี้น้ำขึ้นอยู่ทุกวันเลย แล้วก็ตอนนี้ น้ำระดับน้ำแม่น้ำยมตอนนี้เท่ากับระดับเขื่อนแล้วครับ ระดับน้ำคันกั้นนะครับ ตอนนี้แล้วก็มีบางส่วนไหลเข้ามาในเขตเทศบาลบ้างแล้วครับ นะครับ แล้วตอนนี้ อย่างที่ได้นำเรียนเมื่อสักครู่ครับ ตอนนี้ถ้าเป็นไปได้ ในรูปแบบมันจะมีอยู่อันเดียวก็คือถนนที่ จากที่ได้ข้อสรุปมานะครับ ถนนที่ทางบริษัททำไว้อยู่ที่ประมาณ5 เมตร5 เมตร 50ครับ แต่จริงๆแล้วถนนเนี่ยที่มัน มีความกว้างอยู่ก็อยู่ที่ประมาณ8 เมตรนะครับ มันจะ curve กันมันจะเล็กกับไกลพอสมควร ถนนระดับถนนนะครับ แล้วก็ถนนเมื่อสักครู่นี้ถนนหลักเนี่ยเป็นถนนของอบจ.นะครับ เป็นของอบจ.ด้วยนะครับ แล้วก็ของเทศบาลบางส่วนครับ อันนี้เบื้องต้น นะครับ แล้วก็ที่ออกแบบมาค่อนข้างที่ โอเคอยู่ครับ ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับโดยรวมของเราทั้งหมด แต่ถ้าได้รวดเร็วมากก็ยิ่งดีครับ ตอนนี้เพราะว่าน้ำตอนนี้ล้อมไปหมดแล้วครับ เยอะเยอะมากพอสมควรครับ เพราะน้ำตอนนี้รองรับขึ้นประมาณ5 เซนอย่างน้อยต่อวันครับ ตอนนี้ครับ ครับผม
กรณีถ้าเกิดผมขออนุญาตสอบถามถ้ามีการปรับปรุงถนนของอบจเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ก็ต้องยื่นขออนุญาตต่ออบจใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เขายังไม่มอบให้เทศบาลดูแล
ยังไม่ได้มอบครับยังไม่ได้มอบครับเป็นของอบจครับ
ก็น่าจะขออนุญาตได้ไม่ยากนะฮะถ้าจะปรับปรุงถนนไปด้วยนะ
ไม่ยากครับไม่ยากครับ
โอเคได้ครับ โอเคครับส่วนอื่น แล้วชาวบ้านในพื้นที่ก็ เห็นด้วยกับรูปแบบที่กรมจะเข้าดำเนินการใช้ที่เสนอมานี่ครับ
ใช่ครับเดิมทีที่ทางกรมได้เข้าไปสำรวจนะครับ150กว่าคนนะครับที่มันมีแค่หลังเดียวครับมีแค่หลังเดียวที่มี ข้อสังเกตซึ่งเขายังไม่เข้าใจซึ่งผมเองได้เข้าไปพูดคุยเป็นการเรียบร้อยแล้วครับมีแค่หลังเดียวเองครับที่อยู่บริเวณกลัวเขากลัวกระทบครับ นั่นแหละแต่จริงแล้วเราพออธิบายขึ้นไปโดยรวมของภาพรวมของทุกคนเลยเขาก็เห็นด้วยครับนั่นแหละครับ เบื้องต้นครับ
ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมีไปรับฟังความเห็นครั้งที่สองนะ
ใช่
ไอ้ตรงรับฟังความเห็นครั้งที่สองเนี่ยอาจจะรบกวนเทศบาล
ครับ
อาจจะทางที่ปรึกษาหรือกรมเองเนี่ยอาจจะต้องแจก หนังสือ นะครับเพื่อให้เซ็นยินยอมนะครับให้อนุญาตก่อสร้างนะครับ
ครับ ครับ
อาจจะต้องรบกวนทางเทศบาลนะครับช่วย ดำเนินการส่วนนี้ให้ด้วยนะครับประชาสัมพันธ์แล้วก็ถ้าเกิดมีพวกหนังสือยินยอมให้ก่อสร้างเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรอ่ะเป็นเอกสารที่ดีนะครับที่จะยืนยันว่าโครงการนี้มีความพร้อม
ครับ ไม่ติดครับ
แจ้งเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนอื่นมีอะไรอีกไหม
ครับก็นิดหน่อยนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณท่านนายกนะครับก็ คิดว่าการประชุมประชาชนครั้งที่สองเนี่ยจะจัดประมาณถ้า น่าจะประมาณปลายมีนานะครับก่อนสงกรานต์ นะครับพยายามจะจัดให้ได้ก่อนสงกรานต์นะครับซึ่งรูปแบบแล้วก็ระดับเนี่ยน่าจะนิ่งกว่านี้เยอะเพราะตอนนี้ผมกำลังสำรวจอยู่นะครับแล้วก็ผมจะลงพื้นที่อาจจะรบกวนเรื่องข้อมูลนิดหน่อยจากทางท้องถิ่นอีกด้วยนะครับก็แจ้งไว้เพื่อทราบนะครับ ครับขอบคุณทางเทศบาลนะครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับ เรื่องของความก้าวหน้าของการดำเนินงานนะครับหลังจากนี้ไปก็คือเรื่องของการสำรวจนะครับทั้งสำรวจโทโปนะครับการสำรวจเจาะดินนะครับในแนวที่เราเสนอเป็นองค์ประกอบโครงการนะครับ ก็คิดว่า จะอยู่ในแผนการดำเนินงานอยู่นะครับแล้วว่า <coughs> เราจะทำได้เร็วกว่าแผนได้นิดหน่อยนะครับ ก็ คิดว่าส่งรายงานเล่มถัดไปคือรายงานความก้าวหน้าฉบับที่1คือเป็นรายงานเล่มที่4เนี่ย คิดว่าภายในเดือนพฤศจิกายนน่าจะส่งได้ทันนะครับ ก็ในเบื้องต้นนะก็คิดว่าจะมีเพียงเท่านี้ครับก็จะจบในส่วนของการนำเสนอรายงานฉบับที่3เท่านี้ครับ
ก็เรียนทาง <coughs> เทศบาลนะครับว่าเดี๋ยวพอเราได้แบบสำรวจแล้วเนี่ยอาจจะลงพื้นที่อีกรอบหนึ่ง นะครับเพื่อดูความเป็นไปได้นะครับของรูปแบบในการก่อสร้าง นะครับอันนั้นเดี๋ยวค่อยทาง ที่ปรึกษาจะประสานไปอีกรอบหนึ่งนะกันยังไงก็ต้องก่อนที่เรารับฟังวินิจฉัยสอง
ใช่ครับใช่
นะครับ โอเค อ่ะมี ที่ปรึกษามีตรงไหนไหม
ไม่มี
ยังไม่มีครับเทศบาล มีสำนักงานโยธา พิจิตรนะ อยู่ไหมเอ่ย
อยู่ครับอยู่ครับ
อ๋อครับครับเชิญครับ
อ่าสำหรับเรื่องงานนี้คงไม่มีคอมเมนต์แต่ก็จะเป็นเรียนหารือเรียนปรึกษากับทางเทศบาลมากกว่าว่าตัวนี้มันมีตัวเก่าอยู่ใช่ไหมฮะที่เป็นในระบบป้องกันน้ำท่วม
ใช่ครับ
เรื่องรับมอบ เรียบร้อยกันแล้วยังฮะส่งมอบรับมอบ
รับมอบเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับ
ยังเนาะ รับมอบไปแล้วนะครับมันมีโครงการซ่อมมีโครงการซ่อมอยู่ทราบอยู่ใช่ไหมฮะมีซ่อมอยู่ 15 ล้าน
ใช่ ใช่ครับ งานซ่อมมีอยู่
ทีนี้เป็นเรียนทำความเข้าใจรู้สึกว่าเท่าที่ทราบมันจะมีบางส่วนของโครงการเก่าเนี่ยมันไปอยู่ในเขตอบตโพทะเลใช่ไหมฮะ
เรื่องงาน
มันจะมีอยู่มีประตูน้ำอะไรที่เสียอยู่ที่อบตโพทะเลเขาประสานมาทีนี้ที่ประสานกับกรมเนี่ยกรมก็เลยจัดงบซ่อมให้เพราะเดี๋ยวซ่อมเสร็จเนี่ยกรมก็จะเคลียร์เรื่องส่งมอบว่าบางส่วนเนี่ยจะต้องมอบให้อบตโพทะเล นะครับ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่า ในเรื่องที่โครงการนี้จะรันต่อไปอ่ะก็อาจจะต้อง ท่านนายกก็ประสานที่ปรึกษาว่าอาจจะต้องเตรียมนำข้อมูลเข้าสภาอะไรเตรียมไว้ก็ได้อันนี้ ประมาณนี้ฮะ
ขออนุญาตสอบถามอย่างนี้ฮะพอดีว่าประตูที่ท่านบอกเมื่อสักครู่นี้จะมีอยู่หนึ่งประตูนะครับประตูเทศบาลมีทั้งหมด11ประตูนะครับมีอยู่ประตูหนึ่งซึ่งมันจะเป็นอยู่ตรงโรงเลื่อยซึ่งประตูบานหน้าเนี่ยฮะประตูบานหน้าที่ติดกับแม่น้ำยมเนี่ยจะเป็นประตูใหญ่ซึ่งพอเปิดปุ๊บเนี่ยจะรันระบายออกไปยังประตูเล็กซึ่งเป็นของอบตไอ้ตรงนั้นมันเป็นของชลประทานเดิม
ผมเรื่อง ครับ
นะครับที่ผมดูข้อมูลนะครับเป็นของชลประทานเดิมมอบให้กับอบตซึ่งมันเป็น
อืม อืม
ประตูเล็ก ผมก็ยังงงๆอยู่ว่าถ้าในกรณีที่การผันน้ำประตูหน้าใหญ่เป็นของเทศบาลแต่ประตูเล็กตัวย่อยนะครับเป็นของอบต
อืม
ซึ่งมันไม่เป็นไรกัน มันขัดกันอยู่ครับ
อืม
คือประตูหน้าเป็นของเทศบาลแต่ประตูที่สองเนี่ยเป็นของอบตซึ่งอบตได้รับมอบจาก
อืม
ชลประทานปี 2527 ซึ่งนานมากมันเป็นนั่นแหละฮะผมก็เลยอยากสอบถามเหมือนกันว่าคือในเมื่อมันเป็นคลองอันเดียวกันใช่ไหมครับประตูหน้าใหญ่เนี่ยมันระบายจากแม่น้ำสู่คลองย่อยตรงคลองปากลัง
อืม
แล้วก็ตอนเนี้ยข้างหลังเนี่ยเป็นของอบตข้างหน้าของเทศบาล
บริหารจัดการกันยังไงใช่ไหมครับ
อ่า อ่างะแล้วมัน
ลองไปคุยกันดูครับ <chuckles>
นั่นแหละครับผมก็งงอยู่ก็เลยว่าแต่การซ่อมไม่ติดอย่างเงี้ยการซ่อมไม่ติดแต่ก็คือว่าปัญหาคือเราก็จะถ้าเกิดเราเปิดประตูนี้เราก็ต้องไปเปิดประตูที่สองเพื่อจะผ่านน้ำออกไปข้างนอกทุ่งถูกต้องไหมครับหรือถ้าน้ำทุ่งมากกว่าเราก็ผันออกมาทางข้างหน้าเป็นของเทศบาลแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือ
อืม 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 อืม
สูว่าคือถ้ามันเป็นของอันเดียวกันมันก็จะง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นไปได้ไหมครับถ้าเกิดท่านโยธาอาจจะเป็น อ่า เป็นกรรมการกลางอะคือจะเป็นในแนวทิศทางไหนดีเพราะว่าในคือจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นของเทศบาลได้เราก็ยินดีเพราะงบประมาณของเรามันเพียงพอที่สามารถที่จะงบ maintenance หรือว่าซ่อมแซมมันน่าจะเพียงพออยู่แล้วครับแต่ถ้าเกิดเป็นของอบตปุ๊บเนี่ยคือไปประตูเล็กครับประตูเปิดบานเล็กๆเองครับมันจะมีปัญหาพอสมควรเพราะประตูหน้าบานใหญ่เนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าเป็นระบบใหญ่พอสมควรนั่นแหละครับอันนี้ต้อง
ครับ
ขอเป็นข้อคิดเห็นเลยแล้วกันครับ
ครับผมยังไม่มีความเห็นเอาเป็นว่
ก็เดี๋ยวท่านนายกครับ ครับผมขอเสริมท่านนายกนิดนึงนะครับ
าทราบไว้ครับ
ครับครับ
เนื่องจากในโครงการเราเนี่ยเราปรับปรุงทั้ง ห้วยซันแล้วก็ปากลังนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งมันรวมถึงประตูไอ้เล็กๆที่ท่านนายกว่าเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ผมอาจจะดูว่าถ้ามันไม่มีความจำเป็นเนี่ย ผมอาจจะยกเลิกนะเพราะว่ามันเล็กกว่าคลองตั้งเยอะนะครับขยายตัวริมคลองทั้งหมดให้มันใหญ่ไปจนถึงประตูริมแม่น้ำยมเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอดูรูปแบบนิดนึงเดี๋ยวผมค่อยนำเสนอท่านอีกครับ
ครับ ครับ ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวให้ท่านที่ปรึกษาเข้ามาพื้นที่แล้วผมจะได้บอก
ขอบคุณครับ
detail ได้ทั้งหมดครับ
ครับครับ
ครับจบครับไม่มีประเด็นอะไรแล้วครับ
ครับขอบคุณนะครับ ก็ หมดแล้วนะ
แล้วครับ
โอเค อันนี้เป็นรายงาน FS นะ
ใช่ครับ
แต่ผมงงว่าเอ๊ะเราไม่มีทางเลือกนะ
เออ
ที่พี่ present มาเนี่ยหมายถึงว่าเราเอาอย่างเงี้ยถูกไหม
ครับเพราะว่าตอนหลังที่วางไม่ได้เขียนเรื่องทางเลือกแล้วครับ
จริงเหรออ๋อผม
ครับ
จะโบราณไปแล้วเมื่อก่อนมีทางเลือกใช่ไหม
สมัยก่อนมีทางเลือกครับแต่นี้ผมไม่มีแล้วผมก็
ใช่ไหม ไม่มีเลยนะคือพุ่งเป้าเลย
ครับ
โอเค ครับผม ก็ทางเทศบาลมีประเด็นอะไรตรงไหนไหมครับทางออนไลน์ฮะ หรือว่าผู้แทนโยธามีตรงไหน ที่จะเสริมก็ นำเรียนได้นะครับ โอเค งั้นถ้าไม่มีวันนี้เราตรวจเป็นFS
ครับ
นะก็น่าจะเอกสารครบถ้วนไหมเอ่ยทางเลขา ตรวจสอบแล้วนะรายละเอียดต่างๆ ก็น่าจะตรวจรับงานได้นะครับผมก็เดี๋ยวขั้นต่อไป ฉบับหน้าจะเป็นอะไร
โอเคหนึ่งครับ
progress หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ
การสำรวจ
สำรวจ topo อะไรพวกนี้นะเจาะดินอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เพื่อจะลงรายละเอียดในการออกแบบต่อไปนะครับ ก็อย่างนั้นวันนี้ก็ถือที่ประชุมมีมติตรวจรับงานนะครับ ของทางที่ปรึกษา นะครับ ถ้าไม่มีใครมีประเด็นไหนแล้วผมขออนุญาตปิดประชุมนะครับผมครับขอบคุณครับผมครับครับ
ครับ